นี่ครับผม เสียบกลางตัวเลยครับพี่น้อง เสียบกลางตัวเลย อุ้ยอุ้ย หมดเด้อพี่น้องเด้อ อู้บักใหญ่เลยวะ โอ้ โอ้ยพี่น้อง
อู้อีหยังก็ดึงแบบนี้ หึ อู้ปลาไหลปลาไหลไง
สวัสดีตอนแรกครับพี่น้องบรรยากาศครับผม นี่คือไม้นะครับพี่น้องไม้จะมาลงเบ็ดมื้อนี้ ไม้หลอกข้องไม้ ไม้หลอกข้องไม้ครับข้างทางรถไฟนะครับผม ก็หลอกข้องไม้เด้อพี่น้องเด้อ เบ็ดก็ใส่เป็น เบ็ดขั้นเด้อพี่น้อง นี่ครับผม เบ็ดขั้นยาวร้อยห้าสิบชุดเก่าละ นี่ครับยาวร้อยห้าสิบ มองนี้มันตั้งกล้องยากพี่น้องเพราะว่ามันเป็นข้างทางรถไฟรถไฟแล่นตลอดครับผม ผมก็เลย บ่ได้ตั้งกล้องให้พี่น้องได้เบิ่งอันนี้เหยื่อทากเด้อพี่น้องเด้อ เหยื่อทาก อันนี้กำลังใส่ได้สุดเดียวครับผม อี พี แรกอันนี้ Ep สองเด้อพี่น้องนี่ใส่นี่ Ep สอง อ่าเดี๋ยวบ่ปูจะเสียบให้เบิ่ง ใส่เบิ่งจักสองสามหลังเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ว่าจะมีโตบ่ครับพี่น้อง รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่ปูเสียบเบ็ดก่อนครับสีคำแล้ว นี่ครับผม เสียบกลางโตเลยครับพี่น้อง เสียบกลางโตเลย ใส่ลงไป ปักลงให้ เกือบจำเลยพี่น้องพุ่นเอาลงลึกหลด เหยื่อทากลิ้นหมาครับผม เรียบแล้วครับหลังหนึ่ง นี่ครับหลังแรก ใส่แบบนี้นะพี่น้องเดี๋ยวบ่ปูจะใส่ไปเรื่อยๆก็ได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ตอนยามสิเป็นยังไงครับผม อันนี้หลังแรกครับผมใส่เบื้องหลังหนึ่งพ่อ เดี๋ยวบ่ปูจะขอตัวใส่ไปก่อน เดี๋ยวมันจะคำก่อนพี่น้อง โอเคครับพี่น้องพอกันตอนยามครับ โอ้ยไผใส่หยังเนาะกันในกันนาเนาะ โอ้ยมาสู่ใดเนาะ สวัสดีตอนกลางคืนครับผม ยามเบ็ดครับพี่น้อง ยามเบ็ดเหยื่อทากลิ้นหมา อืม มิดจีรีเลยพี่น้องเอ้ย หลังแรก ต้องรอลุ้น รอบ เช้าพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเหยื่อทากนี่มันบ่ค่อยกินหัวค่ำเด้อ นี่มันบ่ตีงเคียงเลย ปลาใหญ่ไม่สวกมา ผมว่านะ ปลาใหญ่มันน่าสิออกมาช่วง ช่วง ช่วงเช้าพี่น้อง เบ็ดหลังนี้หัวปักก็คือว่า ผมใส่ จมน้ำเองพี่น้องบ่มีหยังดอก เหยื่อคือเก่าอยู่ ไป หลังนี้ตีคิงพี่น้อง โอ้หลังนี้ดึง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  ดึงพี่น้องหลังนี้ดึง พี่น้องเห็นบ่เนี่ย ไหวยังบ่ ไหวยังพี่น้องโอ้ไอ้ชน เอาเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เตรียมแรกของเฮาพี่น้อง โอ้ นี่เด้อพี่น้อง ใส่สวยๆเลยอ้วนขนาดเลย โอ้ อ้วนขนาดเลยพี่น้องปลาไม้นี่ โอ้โห พี่น้อง ใส่งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาปูเก็บกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรุ่น ต่อไปครับผม เตรียมเรียกแห่งมันครับขึ้นนี่ ไปพี่น้อง มีเตรียมสองบ่เตรียมแรกได้แล้วครับผม เป็นไดลังนี่ มันบ่ตีงคิงก็ วัยรุ่นมือเศร้าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเหยื่อทากบ่ร้อนดอก เหยื่อทากนี่สิบ่ร้อนเด้อพี่น้อง นี่ วัยรุ่นมือเศร้าครับผม เบ็ดยี่สิบสี่หลัง วัยรุ่นมือเศร้าครับผม นิ่งๆจังซี่ก็พูดละมื้อเช้าพี่น้อง จมเสียบจมแบบนี้บ่เหล็กเบ็ดตัวนี้ไหมคือจมสิ ผมเสียบจมบ่ โอ้เสียบจมพี่น้อง เสียบไหมพี่น้อง น้ำไหลตัวนี้ หลังขนาดโยกพี่น้องโยกโยกอีกแล้ว โอ้ โยกครับผมโอ้ โอ้โอ้ ดูพี่น้องนะ โอ้ดึงแห้งเถอะวะ ไปยังวะ โอ้โอ้ย หมดแล้วพี่น้องเด้อ โอ้บักใหญ่เลยวะ โอ้ โอ้ยพี่น้อง ของแท้เลยวะ ของใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อุ๊บอู้ เจอของใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่โอ้อ้วนขนาดเลยวะ ว้าดพี่น้อง นี่เหยื่อทากลิ้นหมาเฮ็ดแล้วพี่น้องเฮ็ดแล้ว บืนตรงนี้ซ้ำครับผมบืนได้ซ้ำแท้ฟังพุ่น โอเคครับพี่น้องมาปูเก็บก่อนเด้อ อู้ยมันมาแล้วครับผม ไปต่อครับพี่น้อง มันมาแล้วครับผมสองแต้มแล้ว โอ้ เหยื่อทากได้ผลนี่เลยพี่น้อง หลังนี่ คือบ่ตีคิงวะ ไอ้ผีเมื่อถึงบ่ พี่น้อง เหยื่อยังบ่เออเหยื่อยังอยู่ วัยรุ่นมือเศร้าเด้อพี่น้องเด้อ มือเศร้ามีรุ่นแท้ผมว่า มือเศร้ามีรุ่นแท้ อ้วนขนาดนี้พี่น้องปลาไม้นี่ ห้องหลอกไม้นี่ ยังเงียบอยู่พี่น้อง พวกนี้ไปรุ่นมือเศร้าครับผม อ่ะเบ็ดไก่สิเบิดแล้วพี่น้อง ยังสองสามหลัง หลังเบิดแล้วพี่น้องเบ็ด หมดแล้วครับ เดี๋ยวมือเช้าพอกันครับพี่น้องหมดแล้วเบ็ด มือเช้าพอกันครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ยามเบ็ดครับผม หลังแหลกด้วยพี่น้องเหยื่อทาก บ่เอาเลยวะ มองนี่พี่ตาเอาจนว่าพี่น้องอยู่ไหน ไปพี่น้อง หลังแรกบ่เอาแต่หลังนี่จมเด้อพี่น้องเด้อ หลังนี่จมครับ นี่ หลังนี่จมพี่น้อง มาลุ้นเบิ่ง โอ้ยหยังก็ดึงแบบนี้ หึ โอ้ปลาไหลปลาไหลไง มึงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ปลาไหลไง มันขาดแล้วบ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ใส่แล้วบางหัน โอ้พี่น้องนี่ ปลาไหลไงครับผมโอ้ โอ้ย โอ้ยหมักเหลืองเลย สวยๆแล้วพี่น้องนี่ โอ้ยหมักใหญ่เลยพี่น้องมุดละ เจอแล้วครับผม เจอแล้วของแท้แล้ว โอ้ยงามเลยพี่น้องเอ้ย โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวปูเก็บก่อนครับพี่น้องเก็บก่อน ไปต่อครับผม มันแล้วพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮะ หลังนี้เป็นไง อืม
หลังนี้หลุดครับพี่น้องนี่ หลุดครับผม เออเออหลุด โอ้ถือปลาอย่างเนาะ หยาดเป็นปลาไหลอยู่พี่น้องนี่ หลุดครับผมนี่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เดี๋ยวค่อยมาซ้ำไหมพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาซ้ำไหม แล้วนี่ก็หมูอีกแล้ว อู้หลังนี้ปลาคอพี่น้อง ปลาคอ นี่ครับผม เต็มสองครับตอนเช้า อู้กัดดีขนาดเลยพี่น้องไอ้เหยื่อถัก โอเคครับพี่น้อง เก็บก่อนครับผม หลังนี้เป็นไงพี่น้อง จมอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยนี่เด้อพี่น้องเด้อ หลังนี้จมอีกแล้วครับผม โอ้เกี่ยวครับแต่ว่า โอ้ย เอ้ย นี่พี่น้องตัวงามเลยปลา โอ้ย อย่างยากพี่น้องเอ้ย มันเป็นหิน หินทางรถไฟ นี่พี่น้อง โอ้ตัวงามแห้งว่ะปลาไหม อันกินลึกบ่ปูสิตัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเก็บก่อนครับพี่น้อง เก็บก่อนครับผม นะพี่น้อง หลังนี้เป็นไง ยางยากครับผมเป็นหิน เหลือ ทากนี่คันบ่ถือก็คือว่าเหยื่อเหลือเด้อพี่น้องเด้อ ใส่นอหลังนี้คือมิดจีรีที่นมจม อยู่นี่มันต้องมีหลังหนึ่ง จมลิฟเลยพี่น้องหลังนี่ เอา จมลิฟเลยวะ อยู่อู้ตายอีกแล้วตุยอีกแล้วพี่น้องตุยอีกแล้วบอกไงเลยวะ อู้ พี่น้องเอ้ยผมมาแล้วนี่ อู้บักใหญ่เลย เสียดายพี่น้องมันตุย โอ้ย เมื่อคืนก็มาอยู่บ่บ่กินเบ็ดว่ะ โอเคครับพี่น้องเก็บก่อนครับผมงามๆเลย ไปครับพี่น้อง
แต่ก่อนผมเขาหลอกข้องไม่ใช่เนื้อเขียด
มันเสียบเหยื่อยากมันเสียบเบ็ดยาก มันมีแต่ก้อนหิน โอ้หลังนี่เงียบ หลังนี่เป็นไหนพี่น้อง หลังนี่หมูบด้วยครับพี่น้องเนี่ย หมูบด้วย โอ้เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว อิหยัง ใส่ละ หลุดครับพี่น้องโอ้ยบ่หลุด นี่ปลา โอ้ย นี่จะปล่อยมันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตัวหน่อยผมจะปล่อยครับผม เก็บกันครับ รถไฟมาเลยพี่น้อง ต้องปล่อยรถไปก่อนครับพี่น้อง ไปเลยครับผมไปเลย หลีกทางให้แล้ว เสียวเด้พี่น้องไม้นี่มันต้องแนมรถพร้อม ไปพี่น้องบัดนี้ <laughs> ลงเบ็ดไม้นี่นี่ต้องทำใจเลยพี่น้อง เอ้ยอืม โอ้ปลาคอน้อยอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ตุยอีกแล้วนี่ กินเลือกตีนี่ คอน้อยหลายหลายพี่น้องไม้นี่ ตัวใหญ่ไปใส่เบิดเนาะ อ่ะเก็บกันครับพี่น้อง ไปพี่น้อง คอหน่อยแน่ มาขึ้นอะไรบางใหญ่ไปเด้อพี่น้องเด้อมาขึ้น
ถลอกเลยว่างั้นนะ อิหยังวะเนี่ย ตัวนี้เหยื่อยัง เหยื่อเหลือนี่ผมบ่ได้เอาถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมจะเก็บไปแช่ตู้เย็นไว้ ไว้ใส่ได้คือเก่า ไว้ใส่หม้องใหม่ ตัวนี้บ่ตีงเคียง ส่วนนี้บ่ตีงเลย คันบ่ตีงแสดงว่าบ่มีตัว เหยื่อทากเบิ่งง่ายๆพี่น้องใส่เบ็ด เหยื่อยังนี่ไป พี่น้อง คันบ่ถือก็แสดงว่าบ่มีแค่นั้นแหละเหยื่อทากนี่เบิ่งง่ายๆ ใส่ง่าย เหยื่อยัง โอ้โซนนี้บ่มีปลาว่ะ โซนนี้บ่มีปลา เป็นไดหลังนี่ เหยื่อยังพี่น้องเอ้ย โซนนี้บ่ผ่าน บ่ดึงเลยพี่น้อง คันเหยื่อทากมันถือเลยเบิ่งก็ฮู้ เบิ่งฮู้เลยพี่น้อง แต่หลังนี้หมูบๆเด้อพี่น้องเด้อหลังนี้หมูบ <laughs> หมูบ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 อีหลี ดึงครับพี่น้องหลังนี้ดึง ดึง โอ้ มันเป็นทางน้ำในหม้องนี้ มันเป็นทางน้ำนี่ทางน้ำหม้องนี้มันออกมา อุ๊บ สวยๆสวยแล้วตัวนี้ งามๆเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้บ่ใครอ้วนเด้อพี่น้องเด้อปลา นี่ครับผม เก็บก่อนครับพี่น้อง มาแล้วครับผม สองหลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย บ่มีหยัง ไป เดี๋ยวมาแรงบ่าวปูสิพาซ้ำฟังผุ่นเด้อพี่น้องเด้อฟังเดียวกันนี่แหละแต่ฟังผุ่นส่วนผุ่นบ่ทันได้ใส่ ว่าเบ็ดมาฮอดนี่ครับผม รอติดตาม อี พี ต่อไปพี่น้อง นี่หลังสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยว มื้อแรงผมใส่ส่วนผุ่น มาที่ไล่ไปหุ่นเลยพี่น้อง ที่ใส่ส้นผุดไล่มาพี่ มือแรงครับผม นี่หลังสุดท้ายพี่น้องเดี๋ยวบาปูเก็บเบ็ดก่อน นี่ละไม้ข้างทางรถไฟหลอกข้องใหม่เด้อพี่น้องเด้อพอได้กินอยู่พี่น้อง นี่เก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวคอยไปร่วมยอดกัน เดี๋ยวมาแรงบาปูใส่ส้นนี่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ส้นนี่มาแรงครับผม แกงแน่แล้วครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อน แล้วแหละครับพี่น้องแล้วแหละครับผม
ที่มัน
เรียบร้อยครับผมมื้อนี้เดี๋ยวรวมยอดให้พี่น้องได้เบิ่ง อ่า มื้อนี้เดี๋ยวของดีเด้อพี่น้องเด้อ
ตายป่ะตัวนั้นตายเหรอ
ตัวนั้นตาย หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับผม หนึ่งแต้ม
ติดเมื่อคืนนี่น่ะ
สองแต้ม ข้องหลอกไหมพี่น้อง
อืม
สามแต้ม สี่แต้มสวยๆของลอกใหม่
เขาซื้อไหม หรือไม่อะลงเฉย
ห้าแต้ม
ๆอุ้ยหลายตัวปลาไหลก็
หกแต้มเด้อพี่น้องเด้อ หกแต้มปลาไหลออกมาบ่ได้ครับพี่น้องอย่ามันหลุด
หลุดเราไปเลยนะ
อ่า ตัวนี้ของดีพี่น้องของดี เนี่ย
โอ้ตัวนี้เนี่ยก็หลายตังค์กันเนี่ยตอนเนี้ย
ของดีพี่น้องของดี ครับผมมันมานะครับคลิปนี้คล้องหลอกไม่เด้อพี่น้องเด้อขาทางรถไฟ จะได้ก็แล้วแต่พี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ครับผม บ่าวปูสอนอีสานขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมครับผม ไปแล้วครับคลิปนี้ พอกันอีพีหน้าเด้อพี่อีพีหน้าสิมาซ้ำฟังพุ่นเด้อพี่น้อง คล้องหลอกไม่ให้กันล่ะแต่ฟังพุ่นใส่ประท่านใส่ประท่านเบิดพี่น้องใส่
ต้องปักสองฝั่งนะต้องลงสอง
สองฟังพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามอีพีหน้าต่อไปครับผมไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ